สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาแวะทำบุญไหว้พระกันที่นนทบุรี คือที่วัดบางระโหง ริมน้ำคลองอ้อม เทศบาลตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วัดบางระโหงก็ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบ้านบางระหง ของจังหวัดนนทบุรี ชุมชนบ้านบางระหง เป็นชุมชนเก่าแก่สมัยแผ่นดินอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สำหรับวัดบางระโหงแห่งนี้มีความน่าสนใจในหลายเรื่องราว ผมขอเล่าเรื่องที่น่าสนใจและความเป็นมาของวัดบางระโหง ให้ทุกท่านฟังแล้วไปเที่ยวและร่วมกันทำบุญกับวัดบางระโหง ได้ตามศรัทธาของแต่ละท่านนะครับ วัดบางระโหงหรือวัดบางระหงไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาเมื่อใด แต่มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อมาว่าผู้จัดสร้างวัดชื่อนายโหง สันนิษฐานว่าเป็นชาวจีนอพยพมาจากเมืองหงสาวดีของพม่า เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เชื่อว่านายโหง อาจเป็นชาวจีนมอญหรือชาวรามัญในเมืองหงสาวดีก็เป็นได้ ตามข้อสันนิษฐาน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนายโหงก็ทำธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง จึงได้จัดสร้างวัดบางระโหง หรือต่อมา เรียกวัดบางระโหง เป็นชื่อวัดมาถึงทุกวันนี้ วัดบางระโหง ชำรุดทรุดโทรมมาก จึงได้มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อครั้งหลวงพ่อเหรียญถาวโร ท่านอุปสมบทในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาหลวงพ่อเหรียญก็รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางระโหง และท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ มากด้วยวิชาอาคมคงกระพันชาตรี หรืออาคมพลังขลัง ด้วยเหตุผลนี้ชาวบ้านเล่าขานกันเองว่า อาคมเหนียวหรือหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า เพราะหลวงพ่อเหรียญถาวโร ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายนำไปบูชา เช่น ตะกรุดจักรพรรดิ ตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดมหาอุด และตะกรุดโภคทรัพย์ เป็นต้น แล้วต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หลวงพ่อเหรียญถาวโร ท่านมรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี อุปสมบทมา หกสิบสอง พรรษา ทุกวันนี้ชาวบ้านในย่านคลองอ้อม ก็ยังรำลึกถึงท่านอยู่ครับ ทุกท่านหากไปเที่ยววัดบางระโหง ผมขอแนะนำให้แวะตามจุดต่างๆ โดยเริ่มต้นที่หน้าวิหารเก่าอายุเกิน สองร้อย ปี ด้านหน้าประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อเหรียญ ดูเด่นชัด กราบบูชาขอพรกันได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เรื่องสุขภาพให้แข็งแรงและอื่นๆ ตามแต่ความปรารถนาของทุกท่าน เข้าภายในวิหารประดิษฐาน องค์พระพุทธรูปเรียกหลวงพ่อใหญ่ เดิมทีเป็นองค์พระประธานในพระอุโบสถ ทุกวันนี้คือวิหารองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่ สมัยบ้านเมืองยังไม่เจริญรุ่งเรือง เหมือนปัจจุบัน การค้าขายส่วนใหญ่จะพายเรือแจวเรือในคลองอ้อม พอเรือพ่อค้าแม่ค้าผ่านหน้าพระอุโบสถจะยกมือไหว้ แล้วตั้งจิตใจสงบนิ่ง ขอพรแล้วใช้น้ำพรมศีรษะ ให้ขายของดี มีเรื่องราวเล่ากันเองว่า พ่อค้าแม่ค้าขายของหรือขายสินค้าได้หมดจริงๆครับ สำหรับทุกท่าน ถ้าจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พระพุทธรูปองค์หลวงพ่อใหญ่นั้น เรื่องขายที่ดินจะประสบผลสำเร็จ หรือด้านการศึกษาแต่ชาวบ้านเล่าเรื่องให้ฟังช่วงเวลาเกณฑ์ทหาร หนุ่มๆวัยเกณฑ์ทหาร จะมาขอพรกันเองหลายคนกล่าวว่าส่วนใหญ่จะไม่ถูกเกณฑ์เป็นทหาร นี่แหละเป็นเรื่องราวความเชื่อของแต่ละคนที่เล่าขานกันเองนะครับ ใครยังหาที่ไปทำบุญยังไม่ได้ ผมขอแนะนำวัดบางระโหงที่เงียบสงบไม่วุ่นวายนี่เลยครับ วัดบางระโหงตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เส้นทางก่อนจะขึ้นสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นุสรณ์ จะมองเห็นป้ายชื่อทางเข้าวัดบางระโหง ริมน้ำคลองอ้อม เป็นวัดสะอาดสงบสุข ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ผมขอทิ้งภาพบรรยากาศที่สงบร่มรื่นร่มเย็นไว้ทุกท่านได้ผ่อนคลายไปด้วยกันนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ